จะมีคนฟังไหมมียังไงก็มี เขาจะฟังมาฟังกูมากกว่าฟังคนแก้ด้วยซ้ำกูจะบอกให้แก้เยอะๆเถอะแล้วลองดูว่าเขาจะฟังใครแก้เลย ทุกคนมีสิทธิ์ในการเลือกฟังฟังใครก็ได้ฟังกูก็ได้ฟังแก้ก็ได้ฟังได้หมดแหละกูไม่สนใจหรอก อาศัยมีสื่อพูดเก่งมึงไม่มีสื่อหรอกกูใช้อะไรกูกูกูใช้แค่ TikTok มึงก็เล่น TikTok จะไม่ใช่เหรอทำไมมึงไม่ไลฟ์ล่ะ อาศัยพูดเก่งอะไรถ้ามึงไม่ฝึกให้ตัวเองพูดเก่งบ้างล่ะกูพูดเก่งได้มึงก็ต้องพูดเก่งได้แสดงว่ามึงไร้น้ำยาไม่มีคุณค่า มึงสมองมึงไม่มีความสามารถแล้วมึงจะโทษกูได้ไง นี่มึงอิจฉากูเลยนะอิจฉาว่ากูมีช่องอิจฉาว่ากูเนี่ยพูดเก่งและคำถามคือกูมี TikTok เหมือนกับมึงไหมกูก็มี TikTok เหมือนกับมึงกูก็มีช่องเดียวเหมือนกับมึง มึงพูดได้ไหมล่ะมึงพูดไม่ได้เพราะมึงไร้น้ำยาไง มึงอย่ามาพูดว่ากูพูดเก่งก็มันพูดเก่งดีแต่พูดเก่งแล้วทำไมไม่ไปฝึกล่ะกูไม่ได้พูดเก่งตั้งแต่เกิดนะ กูฝึกพูดจนกูพูดเก่งได้ทุกวันนี้ก็เพราะมึงมาไร้น้ำยามึงไม่มีความสามารถไง มึงเลยทำไม่ได้แบบกูมึงก็ต้องยอมรับให้ได้ว่ากูเก่งกว่า ต้องยอมรับให้ได้นะมึง เพราะฉะนั้นสิ่งที่กูทำกูทำเหมือนกับมึงทุกอย่างแล้วมึงก็สามารถทำได้เหมือนกับกูทุกอย่างแต่แค่มึงไร้น้ำยาในการที่จะทำให้มีชื่อเสียงได้อย่างกูแค่นั้นเอง มึงอย่าคิดว่าชื่อเสียงที่กูมีมาได้ด้วยความฟลุกนะมันมาด้วยความสามารถที่กูทำนะมึง มึงใจเย็น คิดนิดนึงจ้า ก่อนจะว่าคนอื่นน่ะหัดดูความสามารถตัวเองด้วยว่าทำได้อย่างเขาไหม อย่ามาพูดว่าดีแต่พูดเก่งดีแต่มีสื่อมึงก็มีสื่อ กูก็ใช้ TikTok มึงก็ใช้ TikTok แต่มึงใช้ TikTok ด่าชาวบ้านไงมึงใช้ TikTok เรื่องไร้สาระปัญญาอ่อนมึงใช้ TikTok แต่เรื่องไม่เกิดประโยชน์มึงใช้ TikTok แต่ค่อนแขวะชาวบ้าน มึงใช้ TikTok แต่ทำลายคนอื่นแต่กูใช้ TikTok ในการสร้างสรรค์กูใช้ TikTok ในการสอนคนอื่นกูใช้ TikTok ในการกระแทกกิเลสกูใช้ TikTok ในการแก้ไขความผิดพินคนในโลกกูใช้ TikTok ในการเยียวยาจิตใจรักษาคนที่ตกต่ำตกทุกข์ได้ยากให้เกิดดวงตาเห็นทางในการได้ยินได้ฟังธรรมะแล้วแก้ไขสันดานตัวเองได้กูใช้เกิดประโยชน์มึงใช้ไร้ประโยชน์ไง เข้าใจหรือยัง แล้วเอาจริงๆกูสอนผิดกูไม่ได้สอนผิดตามหลักธรรมนะ เข้าใจใหม่นะกูไม่ได้สอนผิดตามหลักธรรมตามหลักเกณฑ์หลักการหลักของอริยสัจกูไม่ผิดนะ กูแค่จดจำตรงนั้นผิดพูดตกหล่นบ้างอะไรบ้างมันเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นได้ ขนาดมึงอยู่กับพ่อกับแม่ทุกวันบางทีพ่อแม่มึงพูดอะไรมึงยังจำตกหล่นเลย มันเป็นเรื่องปกติสัญญามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาแต่กูไม่ผิดหลักอริยสัจสี่ เอาสิใครจะเถียงหลักอริยสัจสี่เถียงกับกูได้แต่กูไม่ผิดหลักนี้ แต่ถ้าจดถ้าจำถ้านู่นถ้านี่พระไตรปิฎกตั้งสี่สิบห้าเล่มกูจะจำกูจะจำหมดได้ยังไงกูจะจำทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ยังไง อีกอย่างหนึ่งกูพูดสดแต่คนอื่นไปนั่งเปิดตำราก่อนแล้วค่อยมานั่งพูด มึงว่ามันจะมีใครจะผิดล่ะกูพูดสดกูก็ต้องผิดสิ อีคนนั่งเปิดตำราก็ต้องพูดถูกถูกสิแล้วมึงจะให้กูมานั่งเปิดตำราทุกอันได้ยังไง แต่ก็แก้ไงก็แค่นั้นเอง อะไรที่กูจำผิดจำพลาดก็แค่แก้ไขมันแค่จำผิด แต่หลักการปฏิบัติในใจกูไม่ผิด จะผิดอะไร ไม่มีทางผิดถ้าโดยหลักธรรมไม่มีทางผิดโดยหลักอื่นผิดได้หมดจำผิดจำพลาดจำถูกจำชื่อจำผิดจำเหตุการณ์ผิดจำสถานการณ์ผิดจำชื่อผิดจำบทความผิด ผิดได้ทั้งนั้น ใครจะมาจำหนังสือได้ตรงเป๊ะๆมันไม่มีหรอก เรื่องง่ายๆแค่นี้ยังไม่เข้าใจ เอาตำรามานั่งพูดให้กูอ่านกูก็อ่านได้มึงเตรียมตัวมาก่อนมึงก็พูดได้สิกูไม่ได้เตรียมตัวมันก็ต้องมีพลาดเป็นเรื่องปกติการพูดสดมันมีพูดพลาดพูดผิดได้เป็นธรรมดา